สวัสดีครับ ผม H A K Hut Anurak มีเพื่อนๆสงสัยนะครับว่านักกล้ามสามารถทานส้มตำได้ไหม นานๆทีทานได้นะครับ วันนี้เราจะพามาดูกันว่าผมสั่งส้มตำผมสั่งยังไงบ้าง เวลาผมสั่งส้มตำนะครับ ก็จะสั่งแบบไม่ใส่ชูรสนะครับ คอยดูป้าเลยนะครับว่าเขาใส่อะไรบ้าง น้ำตาลปี๊บก็ใส่เล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไร ส่วนความเปรี้ยวความเผ็ดนี่ตามใจเราได้เลยนะครับ ไม่เป็นไรแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยน่าทานมากนะครับผม ผมจะทานคู่กับน้ำตกเนื้อนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ พยายามมองป้านะครับ บอกป้าเขาว่าปรุงได้ทุกอย่างแต่ว่าไม่ใส่ชูรสนะครับ เพราะว่าชูรสนอกจากสุขภาพเราไม่ดียังทำให้เราบวมอีกด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เอาไปเป็นไกด์ไลน์กันดูครับ ขอบคุณครับ